นอกจากนี้ค่ะท่านจุฬาราชมนตรีก็ได้มอบถุงยังชีพให้กับชาวจังหวัดสงขลาด้วยนะคะโดยจุฬาราชมนตรีค่ะได้มอบถุงยังชีพแก่ผู้นำศาสนาทั้งไทยพุทธและมุสและมุสลิมเพื่อเป็นตัวแทนส่งต่อให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยในสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาพร้อมอำนวยพรให้ทุกคนผ่านพ้นบททดสอบในครั้งนี้ไปโดยเร็ว นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีค่ะได้เป็นประธานในพิธีมอบปัจจัยยังชีพพร้อมพบปะและมอบโอวาทแก่ผู้นำศาสนาและผู้เข้าร่วมกิจกรรมโดยมีพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนายสักกริยาบินแสละประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาพระครูธีรสุดคุณเจ้าคณะอำเภอจะนะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอิหมัมคอเตบบิลันผู้นำศาสนาและผู้ที่เกี่ยวข้องในในสี่อำเภอร่วมให้การต้อนรับที่ศาลาอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีเปิดเผยว่าด้วยความห่วงใยจากทุกภาคส่วนจึงได้มีการรวบรวมเงินและสิ่งของอุปโภคบริโภคจัดทำเป็นถุงยังชีพจำนวน แปดพันห้าร้อย ชุดเพื่อนำมามอบให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ชุดได้แก่อำเภอเทพา อำเภอสะบ้าย้อย อำเภอนาทวี และอำเภอจะนะ โดยไม่แบ่งแยกศาสนาหลังทุกคนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมทำให้หลายครอบครัวทรัพย์สินพืชสวนได้รับความเสียหายซึ่งการแจกถุงยางชีพก็เพื่อเป็นการปลอบขวัญและส่งกำลังใจให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นบททดสอบนี้ให้ได้และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วตลอดจนเป็นการเยี่ยมเยียนมอบแนวทางในการดำเนินงานกิจการศาสนาและรับฟังความคิดเห็นต่างๆของผู้นำศาสนาและประชาชน
ทางสำนักจุฬาราชมนตรีและกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยตลอดจนกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็ได้ทำตามที่เรามีกำลังมีความสามารถนะครับและก็ตาม ทรัพย์สิน สิ่งของที่ทางผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมกัน และการให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ก็เป็นการให้ความช่วยเหลือแก่ทุกศาสนานะครับที่ได้รับผลกระทบ โดยไม่ได้เลือกเฉพาะพี่น้องมุสลิมเท่านั้นนะครับ ก็วิงวอนจากพระผู้เป็นเจ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดให้ภัยพิบัติในครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีและทุกชีวิตนั้นได้กลับคืนมาใช้ชีวิตตามปกติและให้มี สภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในกิจกรรมครั้งนี้ครับ
สำหรับภาพรวมสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอจะนะนะคะในห้วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ประสบภัยครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะจำนวน สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า หมู่บ้าน สามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย บ้านเสียหายทั้งหลังจำนวนหกหลัง ด้านการเกษตรเสียหาย หกพันเก้าร้อยสิบเก้า ไร่ และด้านประมงเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่
ค่ะก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆเลยนะคะที่ผู้นำศาสนาอิสลามนะคะท่านจุฬาราชมนตรีได้นำความห่วงใยจากพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ได้รวบรวม
อืม ค่ะ อืม อืม
สิ่งของอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ผู้ที่ประสบภัย
ค่ะ